กุ้ย น้องมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พี่เขย พี่ต้องช่วยผมนะพี่
เกิดอะไรขึ้นน้องใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูด
ผมติดเขา500,000อ่ะพี่ พี่ต้องช่วยผมนะ
อะไรนะ500,000เพราะพี่ไม่มีให้ยืมหรอก
พี่เขย ผมยืมแค่เดือนเดียวเองพี่ เดือนหน้าผมได้เงินมาผมจะคืนให้พวกพี่เลยครับ
กุ้ย ตอนนี้พี่ก็ไม่มีเงินหรอก เงินในบัตรนี้ เป็นเงินที่พี่เตรียมไว้ดาวบ้าน น้องเอาไปใช้หนี้ให้เขาก่อนนะ
คุณจะบ้าเหรอ นั่นมันเป็นเงินที่เราจะจ่ายเงินดาวบ้านนะ ถ้าคุณเอาเงินให้เขายืม เดือนหน้าเราจะเอาเงินไปจ่ายเงินดาวบ้านเขา
น้องฉันกำลังเดือดร้อนน่ะ แล้วฉันเป็นพี่ คุณจะไม่ให้ฉันช่วยน้องฉันเหรอ
พี่เขย ผมยืมแค่เดือนเดียวนะ เดือนหน้าผมคืนให้พี่แน่นอน ผมขอตัวก่อนนะ
นี่คุณ นี่มันผ่านมา2 เดือนแล้วนะ น้องคุณมันเงียบสนิทเลยอะ ลองโทรไปหาเขาสิ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible.
เขาไม่รับสายเลยค่ะ
ลองโทรไปใหม่
เขาตัดสายฉันทิ้ง
เห็นไหม ผมบอกให้คุณแล้วอย่าให้เขายืม นี่เราเลื่อนเขาจ่ายค่าเงินดาวมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ต้องไปเลื่อนเขาอีกเหรอ ไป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  เฮ้ย นั่นมันน้องคุณไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่ามาซื้อบ้านอะ
ไหน ไปดูสิ กุ้ย กุ้ย น้องมาทำอะไรที่นี่ แล้วทำไมวางสายใส่พี่ น้องทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
พี่ดูไม่ออกเหรอ ผมมาซื้อบ้านอ่ะ
แล้วเงินพี่ล่ะ เมื่อไหร่กุ้ยจะคืนพี่
ผมเอาเงินมาซื้อบ้านแล้ว ผมไม่มีเงินคืนหรอก
มึงพูดยังไงนะ ไม่มีเงินคืน มึงยังจะเอาเงินมาซื้อบ้านอีก มึงพูดแบบนี้มึงไม่อยากคืนมากกว่า
นั่นมันเงินพี่สาวผมมันเกี่ยวอะไรกับพี่ ผมไม่คืน พี่จะทำอะไรผม
หุบปากไปเลยกุ้ย ถึงพี่จะเป็นพี่สาวแท้ๆ แต่ไม่ใช่ว่ากุ้ยจะมีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้กับพี่ กุ้ยยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม ทำไมไม่รักษาคำพูด ศักดิ์ศรีความเป็นคนน่ะยังมีอยู่ไหม ทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง ไร้ยางอาย
มีพี่สาวที่ไหนมาบีบบังคับให้น้องคืนเงิน
มึงพูดแบบนี้กับพี่สาวมึงได้ยังไง บอกว่าเราบีบบังคับงั้นเหรอ ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นอ่ะ เขาจะมายืนคุยดีๆแบบนี้เหรอ ครั้งที่แล้วเจ้าหนี้มาทวงเงิน ใครเป็นคนช่วยมึง หรือว่ามันลืมไปแล้ว
อุ้ย น้องจำไว้เลยนะ เกิดเป็นคนน่ะต้องมีความซื่อสัตย์ ต้องรู้จักรักษาคำพูด ถ้าคอยคิดจะเอาเปรียบตลอดเวลา คนอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนมันไม่รอดหรอก ถ้าน้องไม่รักษาคำพูด ครั้งหน้าน้องเจอปัญหาอีกจะมีใครยอมช่วยเหลือน้อง พี่ช่วยน้องไปได้หนึ่งครั้งละจะต้องให้มีครั้งที่สองอีกเหรอ เรื่องทุกอย่างเนี่ย ต้องพึ่งพาตัวเองบ้าง
แต่พี่เป็นพี่แท้ๆของผมเลยนะ
พี่เป็นพี่สาวนะ แต่ไม่ใช่ตู้ ATM
กุ้ย พี่จะถามมึงคำสุดท้าย จะคืนหรือไม่คืนไม่คืน
คืนครับคืนครับ
คุณ อ่ะ
บ้านพี่ซื้อไม่ได้เหรอ?